สวัสดีค่ะ Su Chano จากซิดนีย์ออสเตรเลียค่ะ กลับมาในหัวข้อ Aussie English ค่ะ กับ 10 คำ Aussie English ที่เกี่ยวข้องกับรถราค่ะ ก่อนอื่นเนาะก็ต้องขอบอกว่าคำว่ารถเนี่ยคือคำว่า car แล้วก็สุขออนุญาตแชร์การพูดภาษาอังกฤษที่ออสเตรเลียนะคะ Aussie English เนี่ยง่ายมากค่ะคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ลงท้ายด้วยตัว R อย่างเช่น car sugar water อะไรประมาณนี้ค่ะ ปกติแล้วเวลาที่เราเรียน General English ที่เราเรียนมาในชั้นเรียนเนาะคำที่ลงท้ายด้วยสระอาแบบนี้เนี่ยเราจะต้องห่อลิ้น car sugar water อะไรประมาณนี้เนาะที่ออสเตรเลียเขาไม่สนใจค่ะ ไม่ต้องห่อลิ้น car ก็ car sugar ก็ sugar water ก็ water นะคะ ไม่ต้องมีเสียง R ไม่ต้องห่อลิ้นค่ะ ง่ายไหม เพราะฉะนั้นคำว่ารถก็คือคำว่า car ค่ะ ไม่ต้อง car นะคะ car อ่ะคำแรกที่จะพูดถึงเรื่องรถก็คือท้ายรถเนาะกระโปรงรถค่ะ กระโปรงรถบางทีเนี่ยเราจะได้ยินคำว่า trunk เนาะที่ออสเตรเลียเรียกคำว่า boot ค่ะ อย่างเช่นสมมติว่าเราจะไปปิกนิกบ้านเพื่อนเนาะเราก็จะถือเสื่อปิกนิกไปด้วย Where is the picnic mat? It's in the boot. เสื่ออยู่ไหนล่ะ อยู่ในกระโปรงรถ It's in the boot. In the trunk ก็มีนะ แต่น้อยค่ะ เราจะเรียกกันว่า boot ค่ะ กระโปรงรถคำที่สองค่ะ เป็นประเภทของรถคือคำนี้ค่ะ รถกระบะสุเคยทำคลิปอันนี้แล้วเป็นความเปิ่นของตัวเอง เคยเรียกรถประเภทนี้ว่าอูดแต่จริง ๆ แล้วเขามีศัพท์ทางการเรียกรถประเภทนี้ว่า utility truck ซึ่งเขาใช้คำเรียกย่อๆว่า ute ค่ะ รถกระบะ ute คำที่ 3 ค่ะ รถพยาบาลที่มีวอวีวอวีวอวีวอนี่แหละ ภาษาอังกฤษทั่วไปคือคำว่า ambulance ambulance คือรถพยาบาลนี่เนาะ รถฉุกเฉินนี่แหละ ออสเตรเลียเขาก็เรียก ambulance นี่แหละค่ะ แต่เขาก็พูดย่อๆนะ เรียกกันแค่ว่า ambo ก็พอค่ะ ambo รถพยาบาลหรือว่ารถฉุกเฉินนั่นเองค่ะ ที่ 4 ค่ะ รถเก็บขยะคำว่าขยะที่ออสเตรเลียคือคำว่า garbage เพราะฉะนั้นเนี่ยรถเก็บขยะเขาจะเรียกกันว่า garbage truck หรือไม่ก็ garbage collector แต่มันก็ยาวไปเนาะเรียกกันสั้นๆ แค่ว่า garbo ค่ะ garbo รถเก็บขยะคำที่ 5 ค่ะ คำนี้อาจจะไม่ได้ยินบ่อยนะคะ แต่ว่าถ้าได้ยินแล้วจะต้องเข้าใจว่าเขาคืออะไร booze bus booze bus booze แปลว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ เพราะฉะนั้นคำว่า booze bus นี่คือรถตำรวจค่ะ รถตำรวจที่เขาจะทำงานส่วนใหญ่จะทำงานตอนกลางคืนมั้งไม่เคยเจอกับตัวเลยไม่รู้ ที่เขาจะมีดักตรวจสอบระดับแอลกอฮอล์ของคนขับรถเนาะบางทีอาจจะเป็นช่วงวันศุกร์ที่ผู้คนจะชอบไปงานเลี้ยงประมาณนี้เขาก็จะกวักมือเรียกแล้วก็อ่ะมาเขาเรียกว่าอะไรมันจะมีเครื่องพ่นนะเนาะให้เขาเป่าเพื่อที่จะตรวจสอบวัดระดับแอลกอฮอล์ค่ะ ถ้าคนไหนระดับแอลกอฮอล์เกินเนาะก็อาจจะต้องถูกจับถูกปรับอันนี้ไม่ค่อยรู้ค่ะ แต่รู้ว่ารถตำรวจที่เขารอตรวจจับระดับแอลกอฮอล์แบบนั้นค่ะ เรียกกันว่า booze bus booze bus คำที่ 6 ค่ะ คำนี้เกี่ยวข้องกับรถราแน่นอน เพราะว่ารถก็ต้องเติมน้ำมันใช่ไหม บางทีเติมน้ำมัน บางทีเติมแก๊สค่ะ คำว่าปั๊มน้ำมันค่ะ คำนี้ภาษาอังกฤษทั่วๆไปเราก็จะได้ยินคำว่า gas station หรือไม่ก็ petrol station ซึ่งที่นี่เราก็พูดกันค่ะ แล้วอีกคำหนึ่งที่เราพูดกันก็คือคำว่า service station แต่มันยาวไปเรียกกันว่า servo เพราะฉะนั้นคำที่ 6 ค่ะ servo แปลว่าปั๊มน้ำมันค่ะ คำที่ 7 ค่ะ rego rego มาจากคำว่า registration แต่มันยาวไปเรียกกันว่าแค่ rego ค่ะ คือนี่ไม่รู้เขาใช้คำว่าอะไรแต่หมายถึงว่า การลงทะเบียนรถให้ถูกต้องตามกฎหมายนั่นเองค่ะ registration rego คำที่ 8 ค่ะคำว่า hoon คำนี้อาจจะไม่ได้ยินบ่อยนะ แต่ว่าเขาจะเป็นคำศัพท์ที่ใช้เรียกรถที่เขาขับแบบว่าเร่งความเร็วแล้วก็พ่นควันออกมาเยอะๆ โดยที่ไม่ได้วิ่งไปไหน คือบางทีเนี่ยเขาจะขับปึ้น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 พ่นลมแล้วก็หมุนเป็นวงกลมแบบนั้นนะคะ เขาจะเรียกว่า hoon คือบางทีจะเป็นพวกที่แบบว่าก่อความวุ่นวาย ก่อเสียงรบกวนชาวบ้านอะไรประมาณนี้มันจะเป็นอะไรที่น่ารำคาญ คือพวกที่ก่อ hoon นั่นเอง คือ hoon ประเภทการขับรถเร่งเครื่องโดยให้มันมีเสียงดัง แล้วก็มีควันเยอะๆ อย่างนั้นเรียกว่า hoon ค่ะคำที่ 9 ค่ะคำว่า chuck a ute คำนี้คุณต้องได้ยินแน่นอนถ้าไปออสเตรเลียค่ะ สมมติว่าบางทีเนี่ยเราจะไปบ้านเพื่อนหรือไปปั๊มน้ำมันก็แล้วแต่เนี่ย แล้วเราก็ประมาณว่าเฮ้ยเลยแล้วเลยแล้วต้องกลับรถนะประมาณนี้เราก็จะพูดกันว่า you need to take a U-turn ใช่ไหมคือจะต้องกลับรถนะคือจะต้อง take a U-turn คือต้อง U-turn คนไทยเราก็พูดว่า U-turn เหมือนกันนะคะ ที่ออสเตรเลียเราก็มีคำว่า take a U-turn เหมือนกันค่ะ แต่ที่จะได้ยินชาวออสเตรเลียเขาพูดกันบ่อยๆก็คือคำว่า take a U ซึ่งถ้าเป็นศัพท์ของเขาที่ใช้กันบ่อยเขาจะใช้คำว่า chuck a ute หมายถึงคำว่า take a U-turn หรือกลับรถนั่นเองค่ะคำที่ 10 ค่ะ อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับรถโดยตรง แต่ว่ามันก็เกี่ยวกับรถราเหมือนกันนะ อย่างเช่น รถไม่มีน้ำมันยางแตกรถเสียไปไม่ได้ประมาณนี้เราก็เรียกว่ารถเสียใช่ไหมคะเขาก็จะมีคำแสลงที่ใช้เรียกอาการรถเสียอย่างนี้ว่า the car is cactus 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 คำนี้ค่ะหมายถึงคำว่า dead หมายถึงของบางสิ่งบางอย่างที่มันชำรุดมันเสียหายมันจำเป็นมันต้องซ่อมค่ะ อย่างเช่น รถเสียก็คือ the car is cactus ถ้าโทรศัพท์แบตหมดโทรศัพท์ใช้งานไม่ได้โทรศัพท์เสียก็คือ my phone is cactus cactus หมายถึง something's not working out of order อะไรประมาณนี้ก็ได้ค่ะคือคำว่า cactus ซึ่งก็สามารถใช้กับรถได้เหมือนกันค่ะ We can't go to the beach, we can't go picnic, our car is cactus ไปไหนไม่ได้เลยค่ะ ไปปิกนิกไม่ได้ ไป beach ไม่ได้ รถเสียประมาณนี้ค่ะ cactus เกี่ยวเนาะ เกี่ยวกับรถได้แหละ นำมาฝากกันไว้เป็นความรู้เล็กๆ น้อยๆนะคะเผื่อคนที่อยู่ออสเตรเลียได้ยินจะได้เข้าใจหรือไม่ก็คนที่กำลังคิดว่าจะไปออสเตรเลียค่ะ ก็รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามเนาะเผื่อไปพูดคุยกับคนท้องถิ่นเนาะได้ยินคำศัพท์ท้องถิ่นที่เขาพูดกันจะได้เข้าใจค่ะ ก็ขอบคุณที่ติดตามกันมาจนจบนะคะ ถ้าชอบคลิปประเภทนี้นะ ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ แล้วเราก็มาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ จะพยายามนำคำศัพท์ Aussie English มาฝากเช่นเคยค่ะ ขอให้โชคดีมีความสุขกันทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ